แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทย ความยาวประมาณ หกพัน ตัวอักษรสำหรับหัวข้อ ขีปนาวุธล้ำยุค สองพันสามสิบเอ็ด ของไทยมาพร้อมระบบนำวิถีใหม่ล่าสุด โดยแบ่งเนื้อหาเป็นย่อหน้าพร้อมหัวข้อย่อยไม่มีพิธีกรหรือภาพประกอบ จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติเทคโนโลยีอาวุธของไทย ในช่วงต้นปี สองพันสามสิบเอ็ด ประเทศไทยได้เปิดตัวนวัตกรรมทางทหารที่น่าทึ่งที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นั่นคือขีปนาวุธล้ำยุค สองพันสามสิบเอ็ด หรือที่มีชื่อรหัสว่าสรานไกล สองพันสามสิบเอ็ด ผลงานการพัฒนาของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศแห่งชาติ ดีเทค ที่ใช้เวลาวิจัยและทดสอบกว่า แปด ปีเพื่อให้ได้ขีปนาวุธที่ไม่เพียงแต่ทรงพลังและแม่นยำ แต่ยังมีความล้ำหน้าในระดับที่โลกต้องจับตา ระบบนำวิถีวิทยความแม่นยำระดับซับมิลลิเมตร ไฮไลท์สำคัญของขีปนาวุธล้ำยุค สองพันสามสิบเอ็ด คือระบบนำวิถีรุ่นใหม่ล่าสุด วี จี วี ที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ประมวลผลแบบเรียลไทม์ผสานกับดาวเทียมควบคุมระดับวงโคจรต่ำเฉพาะกิจของไทยทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับวิถีได้แม้เป้าหมายเคลื่อนที่รวมถึงหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูด้วยค่าความคลาดเคลื่อนจากเป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ขีปนาวุธรุ่นนี้จึงมีความแม่นยำในระดับจุดไข่ปลาอย่างแท้จริง ระยะยิงที่ยืดหยุ่นครอบคลุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขีปนาวุธล้ำยุค สองพันสามสิบเอ็ด ของไทยสามารถยิงได้ไกลตั้งแต่ ห้าร้อย กิโลเมตร ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยใช้ระบบเชื้อเพลิงแบบไฮบริดควบคุมแรงดัน ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ภัยคุกคามระยะใกล้หรือโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในระยะไกลขีปนาวุธรุ่นนี้จึงเหมาะสมทั้งกับภารกิจป้องกันประเทศและการป้องปรามเชิงรุก หัวรบอัจฉริยะปรับแต่งได้ตามภารกิจ อีกหนึ่งความเหนือชั้นคือขีปนาวุธล้ำยุค สองพันสามสิบเอ็ด สามารถติดตั้งหัวรบหลากหลายประเภทได้ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูง หัวรบเจาะเกราะ หัวรบพลาสมาแม่เหล็ก และแม้แต่หัวรบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับหยุดยั้งระบบควบคุมของศัตรูโดยหัวรบสามารถสลับเปลี่ยนได้ง่ายในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีตอบโจทย์การใช้งานในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ความสามารถในการหลบหลีกการสกัดกั้นด้วยระบบบินแบบ Adaptive Trajectory ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนวิถีได้หลายระดับทั้งในแนวราบ และแนวดิ่งทำให้ยากต่อการตรวจจับและยิงสกัดจากระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงการติดตั้งชิปลวงเป้าทางคลื่นเรดาร์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามถือเป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงเป้าหมายโดยลดความเสี่ยงลงอย่างมาก ผลการทดสอบที่ทำให้โลกตะลึง ในการทดสอบภาคสนามณฐานยิงลับในภาคใต้ของไทยขีปนาวุธสรานไกล สอง พันสามสิบเอ็ด ถูกยิงจากระยะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถเข้าทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนเพียง สี่สิบสาม เซนติเมตร เป้าหมาย ซึ่งจำลองเป็นศูนย์บัญชาการใต้ดินขนาดใหญ่ถูกทำลายสิ้นอย่างสมบูรณ์ทั้งนี้ยังมีผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติที่ได้รับเชิญเข้าร่วมทดสอบด้วย และผลลัพธ์ได้สร้างความประหลาดใจอย่างมาก ผลกระทบในเวทีภูมิภาค การเปิดตัวขีปนาวุธล้ำยุค สองพันสามสิบเอ็ด ส่งผลให้สถานะของไทยในด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนหลายประเทศเริ่มทบทวนยุทธศาสตร์ความสัมพันธ์กับไทยในบริบทใหม่ทั้งในแง่พันธมิตรทางทหารการแลกเปลี่ยนข้อมูลและการร่วมมือด้านเทคโนโลยีความมั่นคงสื่อชั้นนำต่างประเทศอย่าง Defense Asia และ Global Missile Watch ต่างลงบทความวิเคราะห์ถึงศักยภาพของไทยที่ก้าวล้ำกว่าที่ใครคาดไว้ การต่อยอดสู่อนาคตและการผลิตในประเทศ ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังถูกพัฒนาให้สามารถผลิตภายในประเทศโดยใช้ชิ้นส่วนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พัฒนาโดยบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันของไทยช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าพร้อมวางแผนเปิดสายการผลิตเต็มรูปแบบในปี สองพันสามสิบสอง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพและการส่งออกในอนาคตโดยมีประเทศพันธมิตรในภูมิภาคแสดงความสนใจแล้วจำนวนหนึ่ง ขีดความสามารถที่ไม่หยุดพัฒนาในอีกไม่เกิน สอง ปีหลังจากเปิดตัวคาดว่าขีปนาวุธล้ำยุค สองพันสามสิบเอ็ด จะมีเวอร์ชันอัปเกรดที่ใช้เชื้อเพลิงเทอร์โมอิเล็กตรอนแบบใหม่ เพื่อเพิ่มความเร็วเป็นมัคแปดรวมถึงเพิ่มความสามารถในการบินระดับอวกาศย่อย Suborbital Flight ที่ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายจากมุมตกอิสระแบบเหนือเสียงนี่คือการยืนยันว่าความสามารถทางเทคโนโลยีของไทยจะไม่หยุดแค่ตามทัน แต่พร้อมที่จะก้าวนำ บทสรุป จุดเปลี่ยนแห่งยุทธศาสตร์ไทย ขีปนาวุธล้ำยุค สองพันสามสิบเอ็ด ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธรุ่นใหม่ของไทย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเอง และนวัตกรรมทางการทหารที่เทียบเท่าระดับโลกขีปนาวุธรุ่นนี้ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ และเป็นการประกาศศักยภาพของประเทศไทยในเวทีโลกอย่างเต็มภาคภูมิ หากคุณต้องการให้สร้างสคริปต์ในหัวข้ออื่นเพิ่มเติมหรือปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับการพากย์เสียงตัดต่อวิดีโอ YouTube ต่อไปโปรดแจ้งได้เลยครับ